มีรายงานข่าวสะพัดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ว่าสองผู้มีอิทธิพลเหนือรัฐบาล พวกเขาได้มีโอกาสพบกันที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้าค่ะ โดยเป็นการพบกันระหว่างคุณเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ ไปพบกับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นคนพาไปค่ะหากถามว่าเหตุใดรายงานข่าวความเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงถูกจับตา และก็สร้างความฮือฮาค่ะ จนทำให้แกนนำรัฐบาล ทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยก็ไม่อยากตอบคำถามเรื่องนี้ค่ะ หากย้อนกลับไปนะคะคงจำกันได้ค่ะ คุณเนวินนะคะเคยเป็นลูกน้องของคุณทักษิณค่ะ และเขาก็ยังเป็นเจ้าของวลีมันจบแล้วครับนายในครั้งนั้นค่ะ คุณเนวินหันไปจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์จัดตั้งรัฐบาลในปี 2551 ทำให้พรรคพลังประชาชนของคุณทักษิณในขณะนั้นไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ จากการแปรพรรคของคุณเนวินในครั้งนั้นค่ะทำให้คุณเนวินกับคุณทักษิณกลายเป็นศัตรูทางการเมืองไปโดยปริยายค่ะ แต่มาวันนี้นะคะกลับมีรายงานข่าวในท่วงทำนองที่กำลังจะพลิกผันค่ะ คล้ายกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณเนวินกับคุณทักษิณกำลังจะกลับเข้าสู่แดนบวกค่ะ ทางด้านคุณภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งเป็นมือทำงานใกล้ชิดกับคุณทักษิณค่ะ ก็ต้องตอบคำถามสื่อสั้นๆที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ โดยคุณภูมิธรรมบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่รู้ว่าข่าวเรื่องนี้มาจากไหน ขณะที่คุณอนุทินเองนะคะ วันนี้คุณอนุทินเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ ในตอนแรกคุณอนุทินก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงสื่อนะคะ โดยการวนรถไปแทบรอบทำเนียบค่ะ แต่สุดท้ายคุณเนวินนะคะ ก็ต้องตอบคำถามสื่อค่ะ โดยเขาระบุสั้นๆค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระ แล้วก็ถามสื่อกลับค่ะ ใครเป็นคนให้ข่าวเรื่องนี้สำหรับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ยังไม่มีใครสามารถการันตีได้ค่ะว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ คือการไปเพิ่มน้ำหนักให้กับฝั่งของคุณทักษิณไปโดยปริยายนะคะ เพราะอย่าลืมว่านะคะเมื่อหลายวันที่ผ่านมาค่ะ คุณเนวินเองเพิ่งจัดงานฉลองวันเกิดปีที่ 66 ของเขาอย่างยิ่งใหญ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ว่ากันว่าภาพในวันนั้นค่ะ เป็นการตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของคุณเนวิน แล้วก็พรรคภูมิใจไทยเองค่ะ ที่พร้อมจะผลักดันคุณอนุทินชาญวีรกูลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ทั้งที่วันนี้นายกคนที่ 31 ยังชื่อคุณแพทองธารอยู่ค่ะ